อ่ะเที่ยวแรกครับพี่น้อง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมนะครับ เข้าสู่ช่อง YouTube ตองร้อยล้อนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะพามาดู การทำงานของเจ้า SANY ครับ งานอ่า ลอกคลองครับ ตักใส่ซูโม่ จะไหวไหม <laughs> เจอฝนถล่มครับ แหมหน้างานก็ค่อนข้างที่จะเละเลย อยู่กับเจ้า SANY ครับ เอส วาย สองหนึ่งห้า สี่ งานทอยดินครับ อันนี้คือเขาจะทอยดินก่อนนะครับ ทอย ไปสต็อกไว้ที่อื่นก่อนนะครับ ตรงนี้ดินค่อนข้างเยอะมากเลยครับ ตรงนี้เอาดินแห้งปูที่เรียบร้อยแล้วครับ โอ้ เที่ยวแรกครับนี่ ดูจะไหวหรือเปล่า จัดแบบเต็มเต็มอุ้มเลยครับ อ่ะ น่าจะพอแล้วครับ อ๋อ โอ้ สบายสบายครับ โอ้ โอ้ ดินยุบ ดินยุบ เย็บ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 รอดไหมรอดไหม เออ จะรอดไหมนี่ หมดเรียบร้อย <laughs> ถอยก่อนถอยก่อน โอ้พอพอพอ ด้านซ้ายจมแล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวเจ้า SANY มาช่วย อันนี้ดันดากน่าจะไปอยู่ครับ เฮ้ย ตรงนี้ดินค่อนข้างน่วมครับ เนื่องจากว่าเอา ดินมาปูใหม่ครับ ดินมันอ่า คล้ายๆว่าเป็นดินซอฟ นี่ครับทำการขุดออก ขุดออกครับแล้วก็เอาดินแห้งมาใส่นะ เอาดินแห้งมาโปะกันครับ อ่ะเดินย่ำให้ก่อนครับ ทีมงานนี้ก็มาไกลพอสมควรครับ ยกทัพมาจากมหาสารคามเลยทีเดียว มาทำงานอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ โซนอำเภอประโคนชัย ไมโครก็มากันสองคันครับกับรถสิบล้ออีกหนึ่งคัน คันหนึ่งก็จะขุดอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เป็นงานลอกคลองนะครับ ลอกคลองเก่าครับ มาแล้วครับ วันนี้วิ่งคันเดียวครับ ที่เหลือเดี๋ยวตามมาทีหลังครับ โอ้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  <laughs> ถลายถลาย เกือบใส่ตูซานี่แล้ว ลื่นครับมันลื่น ฝนตกทุกวันครับช่วงนี้ เอา อ่า โอ้จัดแบบเต็มอุ้มเลยครับนี่ อุ้มให้ดูกันเลย เออ น่าจะอีกตักหนึ่งครับ โอ้ยังไม่พอครับนี่แถม ใส่เยอะพอสมควรนะครับ โอ้ ล้นเลย แล้วละเพ่ เย็บเย็บเย็บ นี่ต้องออกสโลว์เลยนะโอ้ โอ้ ดูดินสุด ไหวไหม <laughs> แหมเสียวแต่ตรงนี้แหละครับ เอา ลื่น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  โอ้ สุดจัดครับ ไปได้ครับไปได้ อ่ะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ